สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามากิน หมกหม้อปลาทับทิมนะจ๊ะ นี่ สองชิ้นเนาะ <laughs> เฮ็ดตัวหนึ่งจ้ะ แต่ก็อยู่ ก็ไปตักมาหมดเนาะ น้ำพริกกะปิ หน่อไม้สดสดจ้ะ แซ่บ มาเด้อ กินข้าว ข้าวเช้ากับข้าวกลางวันเนาะ 11 โมง ตอน 11 โมง <laughs> ใส่ผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็ อะไรนะ กวางตุ้งนะจ๊ะ มาเช้าที่ตลาดนัด กินผักก่อนละเฮา ก้าง เอาออกก่อน ตรงพุงปลา ตรงท้องเนาะ เนื้อส่วนนี้จะมันอร่อย มีลูกโดดพร้อม ลูกโดดเขียวๆ เผ็ดบ่น้อ ซิมเบิ่งก่อน ก้างปลา เนื้อตรงท้องนะจ๊ะ ก้างกะหลายเนาะจ๊ะเนาะ แต่มันกะก้างใหญ่กะบ่เท่าใดดอก เป็นตาย้านคือปลาอื่นเนาะ อุ้ย นี่อีกหนึ่ง มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ อยากกินมานานแล้วเมนูนี้ ว่าจะเฮ็ดอยู่ตั้งแต่เยอรมันกับมันบ่มีผักคือบ้านเฮาเนาะ หาผักยาก มานี่ก็จัดซะ มาถึงนี่ก็จัดซะเลย ตื่นเช้าไปตลาดนัด ก็ได้ผักได้หญ้ามาหลายอย่างก็ใส่ซะ ผักกำละ 10 บาทจ้ะพี่น้องจ้ะ พริกกะปิ หน่อไม้สด แซ่บเลยจ้ะ แซ่บนำกัน โอ้ย ก้างก็หลายเนาะจ้ะเนาะ ก้างออกก่อน มา มา คำใหญ่ๆ เด้อ <laughs> แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีจ้ะทุกคน Komm, Papa. Mittag und Frühstück und Mittagessen von Mama. <laughs> Ich hab heute Fisch mit Gemüse. น้ำอุจุเนาะ แซ่บ ถ้าอยากมันก็แซ่บเบิดละจ้ะ บ่ว่าเมนูใดเนาะ ลูกโดดเขียวบ่เผ็ดปานใดจ้ะ มันยังบ่ทันแก่เนาะ หน่อไม้ต้ม เนื้อปลาทับทิมงามๆ จ้ะ คำโตๆ นะจ๊ะทุกคน มาจ้ะ เนื้อปลาทับทิม ตอนใหญ่ๆ ตรงนี้ตรงใกล้หัวเขา ก้างหลายจ้ะ นี่แดดดีดีจ้ะ ตั้งแต่มาฮอดบ้าน เพิ่งจะเห็นมื้อนี้แหละแดดแฮง ซุมื้อนี้โอ้ย มืดอึกคืออยู่ เมื่อคืนก็ไฟดับ ถ้าบ่มีเครื่องปั่นไฟละตาย อยู่บ่ได้เลย <laughs> โชคดีเฮาติดเครื่องปั่นไฟไว้พร้อมแล้วจ้ะเนาะ ฉุกเฉิน ไฟดับก็หลายชั่วโมงเติบอยู่จ้ะ โชคดีที่เรามีเครื่องปั่นไฟเนาะ ก็เลยรอดโตไป ก้างบักใหญ่ กินบ่หมดคือเก่าจ้ะ เหลือปลาชิ้นหนึ่ง จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่แหน่เด้อค่ะ แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะเนาะ